Expert Plus
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะอ่ะเดี๋ยว
สวัสดีค่
ครับ
ถอยหลังมานิดนึงดี
ะถอยหลังนิดนึงค่ะถอยหลังนิดนึงนะคะ
กว่านะคะมันจะล้นไปหน่อย ค่ะอ่าคุณผู้ชมอาจจะกำลังงงนะคะ ไม่ต้องงงค่ะ ช่วงนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมมาตั้งแต่แรกเนาะว่าเราจะมี Young Designer ในเรื่องของการดีไซน์ผ้าขาวม้ามานะคะ ออกแบบดีไซน์มา อันนี้ก็คือเป็นนางแบบทั้งสองคนเลย ตัวเล็กกับตัวใหญ่ <laughs> พูดที่น่ารักน่ารักนะคะอ่ะนะคะต้องขอแนะนำก่อนนะคะ
เออ
วันนี้ค่ะเป็นเอ่อน้องแมนนะคะนายเศรษฐวุฒินามปัญญานักศึกษาชั้นปีที่
ครับ
สาม จากสาขาวิชาการออกแบบแฟชั่นและศิลปะสิ่งทอ คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ นี่คือผลงานดีไซเนอร์นะเป็น Young Designer นะ
นี่คือ Young Designer จริงๆเมื่อกี้ถามเขาว่าเป็น young หรือเปล่าเขาบอกว่ายังก่อน
อ๋อเป็น อือหือ ยังก่อน
ตลกด้วยนะเนี่ยนะ
ค่ะ เออเป็นแฟชั่นผ้าขาวม้าไทย
ใช่ครับ
สู่ดีไซน์ระดับโลก อันนี้คือเป็นคอนเซปต์ของงาน
ใช่ครับ
อ่าฮะค่ะอ่ะ แต่ว่าอันนี้เราให้ดูคร่าวๆก่อนนะว่าเป็นแบบนี้ อันนี้คือผลงานของน้องแมนเขานะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะ
อ่ะ ถูกต้องค่ะ
เราจะได้มาคุยแบบเจาะลึกกันเลย
ถูก
ว่าเพราะอะไรมีแรงบันดาลใจอะไรทำไมทำดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้เออ
ถูกต้องและทำไมถึงเลือกผ้าขาวม้าไทยของเรานะคะ ที่มันดูธรรมดา
ถูก
ธรรมดาแล้วมาดีไซน์ให้มันดูล้ำยุคล้ำสมัยแบบนี้
อืม
ดูสิเด็กๆยังใส่ได้เลยช่วงหน้าจะเป็นไงติดตามกับรายการ Beauty Expert พัทค่ะ และแล้วบอกติดตามนะ
ค่ะ
Beauty Expert Plus
Health Plus สถานีสุขภาพดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขยายช่องทางการรับชมให้ใกล้ชิดคุณมากขึ้น ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอช พลัส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และทางโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของท่าน เพียงกดไปที่แอปพลิเคชัน Live ที วี แล้วกดไปที่โลโก้ Health Plus Channel เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับชมรายการ ที่จะทำให้คุณสุขภาพดีได้ในทุกที่ที่คุณต้องการ
Health Plus Channel.
อ้าวหวังกินเหล้า
กินเหล้าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยนะ
บาปหรอ
ปีพุทธชยันตีด้วย บาปหนักเลย
ไม่บาปหรอ ปิดพัดลมเนี่ยเหรอ
ตกนรกละแผ่เมตตาให้แล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกินก่อนจัดปากเฮ้ยไป เฮ้ยใครปิดพัดลมวะไม่วันนี้มันร้อนจัง เฮ้ย
ไม่ร้อน งดเหล้าเข้าพรรษา ละบาปรับบุญ
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ชาวไทยได้รับอนุญาตให้บูรณะปฏิสังขรณ์ลุมพินี สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า เพื่อให้ชาวพุทธทั่วโลกได้มาจาริกเจริญธรรม ขอเชิญหลอมหัวใจไทยเป็นหนึ่ง ร่วมทำบุญมหากุศล ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เพื่อเป็นสิริมงคลครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิต
ท่านที่อยากสุขภาพดี กินอาหารอย่างถูกวิธี พบกับผมอาจารย์ไกรมาศพิมลในรายการวันโรคแตกเราพบกัน
ทำไมปล่อยให้ลูกหลานติดยาไม่รักษา คงต้องให้เวลาให้กำลังใจในการฟื้นฟู เพื่อเป็นกำลังของสังคมและครอบครัวต่อไป พระราชสวนีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ปัญหายาเสพติดนั้นไม่ใช่ปัญหาของคนใดคนหนึ่ง เป็นปัญหาคนไทยทั้งประเทศ
มาร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขในการคืนบุตรหลานสู่ครอบครัว คืนคนดีสู่สังคม สถานบริการสาธารณสุขของรัฐทุกแห่งพร้อมให้บริการรักษาครับ
พบกับสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับอาหารและสุขภาพ
You are what you eat สุขภาพดีเราเลือกได้
รายการที่จะทำให้คุณกินอาหารอร่อยและสุขภาพดีได้ในทุกช่วงรายการ
เปิดพาส
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ได้เห็นกันไปแล้วนะคะ กับผลงานการออกแบบจาก Young Designer ค่ะ เป็นคนรุ่นใหม่นะคะ แต่ว่าทำผลงานดีไซน์ผ้าขาวม้าที่เราเห็นว่าเป็นผ้าธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าสามารถหยิบจับมาเป็นชุดที่เก๋ไก๋อันนี้ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ค่ะเอ่อถือว่าเป็นโครงการโครงการหนึ่งนะคะเขามีชื่องานด้วยนะ
ถูกค่ะพี่นก
บอกว่าเป็นงานคอนเซปต์แฟชั่นผ้าขาวม้าไทยสู่ดีไซน์แฟชั่นโลกนะคะ ซึ่งในงานงานนี้เนี่ยเขาเอ่อจัดขึ้นงานใหญ่ค่ะ ที่มีชื่อว่าศิลป์แผ่นดินถิ่นแม่หลวงนะคะ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหรือว่าแม่หลวงของเรานั่นเองค่ะ ก็เกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็มี Young Designer เนี่ยเข้ามาประกวดกันเยอะมาก แต่วันนี้ Young Designer ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนั่งอยู่กับเราแล้วเนาะปิ่นเกล้าเนาะ
ใช่ค่ะนะคะกับคุณนะคะ หรือว่าน้องแมนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
นายเศรษฐวุฒินามปัญญานักศึกษาชั้นปีที่ สาม ค่ะ สาขาวิชาการออกแบบแฟชั่นและศิลปะสิ่งทอคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะธัญบุรีค่ะ
ค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รอบหนึ่ง
สวัสดีนางแบบด้วยนะคะ
ด้วยสวัสดีนางแบบให้ก่อนอื่นเรารู้แล้วว่าแบบว่าคน
อ่ะ
Designer คือใคร
อืมน้องแมนนะอ่ะ
อ่ะคราวนี้เรามาถามนิดนึง
นางแบบแนะนำตัวดีกว่า
นางแบบนางแบบอารุ่นใหญ่ก่อนนะคะรุ่นใหญ่ชื่ออะไรเอ่ย
ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อบีค่ะ
ชื่อบีตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ
อยู่มหาลัยเดียวกันค่ะ
อ๋
เอามาอะไรกันมาช่วย
ราช
อ
เพื่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะน่ารักมากอ่ะแล้วคนนี้ล่ะ
ค่ะอ่ะตัวเล็กตัวเล็กลูก
คงไม่ได้เรียนอยู่มหาลัยนะคะแล้วคงไม่ได้มาช่วยเพื่อนอย่างแน่นอนชื่ออะไรคะ
<laughs> ค่ะ
น้องน้ำอิงค่ะ
อ๋อชัดเจนมากเลย
น้องน้ำอิงอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
ชั้นสามทับสองค่ะ
สามทับสอง
แล้วชั้นบนหรือชั้นล่าง
ชั้นบน
อ๋อโอเค
เก่งมากเลยนะเออนะคะอ่าน่ารักมากแล้ววันนี้มาเป็นนางแบบให้พี่เขาได้ยังไงคะ
<laughs> ตอบได้ด้วยนะ เออแปลกนะ
ไม่รู้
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 เออ
<chuckles>
เอ
ไม่รู้ โดนเขาจับมาจับมาใส่ชุดเป็นนางแบบเลย
อ ถูกแต่น่ารักมากเลยอ่ะแล้วขอบคุณน้องน้ำอิงมากๆนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาถามถาม Designer กันต่อ
อ่ะ ถามถึงคุณแมนเอ่อน้องแมนนะคะ คอนเซปต์ที่ว่าในงานที่เราเอ่อจัดขึ้นเนี่ย เพราะอะไรเราถึงไปเอ่อไปออกแบบในงานงานนี้อะคะ
ก็คือว่าทาง เอ่อ ทางงานประกวดเนี่ยเขาก็จะแจ้งมาทา ทางมหาลัย
ค่ะ
และอาจารย์ อาจารย์ของผมเนี่ยจะค่อนข้างสนับสนุนในเรื่องของการประกวดอยู่แล้วอะครับ
อ๋
ค่ะ
เขาก็เลยมีการประชาสัมพันธ์
อ
ผมก็เลยลองส่งเข้าไปดูอะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยติดเข้าไป
อืม
สิบสอง คนสุดท้ายครับ
สิบสองคนสุดท้าย
สิบสองคนสุดท้ายเออแต่อือฮะ
อ่ะคราวนี้อ่ะ ถามกลับไปนิดนึง
เออ
แรงบันดาลใจในการสร้างผลงานเนี่ยกับโจทย์ที่เขาบอกว่าต้องเป็นผ้าขาวม้าไทยนะคะ
อืม
สู่แฟชั่นโลกแรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
คือผมนึกถึงตอนสมัยเด็ก ๆ อะครับ ที่คุณ คุณแม่จะสอนให้วาดภาพ จะเป็น เอ่อ ก็จะมีภูเขา มีรุ้งกินน้ำมีภาพบ้านนะครับใช่ครับมีดวงอาทิตย์ด้วย
ค่ะเออเออเออ มีดวงอาทิตย์ด้วย <laughs> นี่ทุกคนวาดได้
ผมก็ดึง ดึงเอาสีสันจากตรงนั้นนะครับมาเป็นแรงบันดาลใจอะครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อเหรอคะ
ก็เลยกลายเป็นชุดที่สีสันแบบเนี้ยครับสีรุ้ง
อืมหลากหลายเลยโจทย์ผ้าขาวม้า
ใช่ครับ
พอได้ยินโจทย์ว่าเฮ้ยโจทย์ผ้าขาวม้าทำให้เราคิดยากไหม
เออใช่ใช่
ว่าแบบว่าเฮ้ยแล้วมันผ้าขาวม้าจะเอามาทำกับชุดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออจริง
ท้าทายครับ ค่อนข้างท้าทาย เพราะว่าผ้าขาวม้านี่ผม ผมไม่เคย ไม่เคยที่จะนำมาออกแบบเป็นเสื้อผ้าเลยครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าที่ใช้แบบเป็นโพลีเอสเตอร์ตามตลาดทั่วไป
ค่ะ
แต่ผ้าขาวม้าก็จะค่อนข้างท้าทายนิดหนึ่ง เพราะว่า
อืมอืม
มันก็จะมี
มันไม่ยืดหยุ่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ลายของมันอยู่แล้วอะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
และการตัดเย็บกว่าจะได้มาเป็นชุดเนี่ยยากไหมคะ
อือหือ
ยาก ยากมาก คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับโดย
ไม่ได้
อุ้ยจริงเหรอคะ
โดยเฉพาะ
นานไหมคะ
โดยเฉพาะส่วนที่ต้องตัดต่อเงี้ยครับ
อืมอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองดู
คือ คือเราต้องเอาผ้าขาวม้าสี
ค่ะ แต่ละสี
สีที่เป็นพื้นของเขาอยู่แล้วเอาไปย้อมสีใหม่
อือหือ
ผม ผมย้อมสี ยี่ ยี่สิบสอง สี แล้ว
อ๋อเห
โอ้โห
ก็
รอคะ สีเดี๋ยวนะคะน้องแมนสีพื้นนี่คือเป็นสีอะไรคะ
เยอะเนาะ
เป็นสีขาวครับเป็นสีขาวแล้วก็จะมีลายของเขาอยู่แล้วอะครับ
พื้น อ๋อผ้าขาวม้าที่เป็นสีขาว
แบบเนี้ยอะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ฮะ
ผมเอาไปย้อม ยี่สิบสอง สี ย้อม ย้อมด้วย ย้อมด้วยตัวเอง แล้วก็นำมาตัดเป็นสามเหลี่ยม
อ๋อเหรอคะไปย้อมอีก
แล้วก็นำมาเย็บเป็นผืนผ้าขนาดใหญ่อะครับ
โอ้ค่ะโอ้สีอ๋อฮะสีที่ย้อมไม่ใช่สีอะไรย้อมอะคะน้องแมน
อ่ะสั่งเอาเนาะเนาะเนาะ เออจริงจริง
เป็น เป็นสีที่ใช้ย้อม
ย้อมผ้าโดยเฉพาะอ๋อเหรอ
ผ้าธรรมชาติครับ
อ๋
คะอ๋
ใช่ครับ
อเลิศมากนะ
อ
อย่างที่เราเห็นนะคือว่า
อืม
ผ้าขาวม้าเนี่ยจะอยู่บริเวณปกคอเสื้อ อยากให้น้องแมนเนี่ยอธิบายอีกทีนึงว่าส่วนบริเวณของผ้าขาวม้าเนี่ยอยู่ส่วนไหนบ้างของเสื้อผ้าที่ดีไซน์ออกมาค่ะ
ครับ ก็ส่วนที่เป็นสีสันทั้งหมดเลยอะครับ เป็นผ้าขาวม้าหมดเลย
ค่ะ
แต่ส่วนเอ่อ
อือหือ
ส่วนที่เป็นตรงนี้ก็จะเป็นผ้ายีนส์นะครับ เพราะว่าตามโจทย์เขาให้ใช้ผ้าขาวม้า
อืม
ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ผสมกับผ้ายีนส์ครับ
อ๋อก็คือเป็นผ้าขาวม้ากับผ้ายีนผสมกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
อ
อ๋อ คอนเซปต์เขาบอกอยู่แล้วต้องเป็นผ้ายีนกับผ้าขาวม้า
ื มมีข้อกำหนดมาอืม
ครับ
อะไรอย่างของน้องนี่คะออกแบบยากไหมคะ
อืม
ก็ของเด็กก็ยากเหมือนกันครับ คือว่าผมไม่เคยออกแบบชุดเสื้อผ้าเด็กเลยก็ต้อง
ชุดเด็กเนาะ
ก็ต้อง รีเซิร์ช หนักหน่อยอะครับ
อ้าว อื
ค่ะอืม
ม แล้วยาก
ก็
อืม
ไหมคะกว่าจะออกมาเป็นชุดนี้ระยะเวลาค่ะระยะเวลานานไหมคะ
คือทาง ทางกองประกวดให้มา สอง อาทิตย์นะครับ ผมก็ใช้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
สอง อาทิตย์
โอ้ถือว่าแป๊บ
โอ้
ก็
เดียวนะ
เออสองเออ
จะเสียเวลาไปกับตรงการต่อผ้าอะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งนานมาก
สองอาทิตย์นี่คือทั้งทั้งเอ่อชุดเด็กด้วยแล้วก็ชุดสำหรับผู้ใหญ่ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
โอ้แต่เห็นว่าผ้าขาวม้าที่ใช้เนี่ยจำนวนชิ้นเนี่ยเยอะมากกี่ชิ้นนะน้องแมน
ก็เท่าที่ผมนับนะครับ ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ชิ้นนะครับคือ
ค่ะเฉพาะ
อ๋อ
เย็บ
เฉพาะชุดนี้ป่ะคะ
เอามาเย็บ เอามาต่อกันน่ะครับ
อือหืออือหือเฉพาะชุดนี้หรือว่ารวมชุดเด็กด้วย
ทั้งรวมทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ
อ๋อทั้งหมดเลยพันสองร้อยชิ้น
ใช่ครับ
โอ้เยอะมากๆนะคะ
เยอะมากนะ
เนาะสุดยอดจริงๆ
เออ
ก็เรียกว่าเอาอย่างนี้พอเข้ารอบ สิบสอง คนไปที่เกริ่นตอนแรกคือจากหลายๆ
อืม
คนหรือว่าปริมาณเท่าไหร่กี่คนเหลือ สิบสอง คนแล้วกว่าจะเหลือผู้ชนะเลิศคะ
ครับ คือปีนี้ส่งผลงานเข้ามาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเอ็ด ผลงานครับ
โอ้โห
ค่ะโอ้เยอะนะ
ก็ตอนแรกก็คัดเลือก สามสิบ ผลงาน แล้วก็ลงมาเหลือ
อืม
สิบสอง ผลงานครับ
ค่ะอืม
อืมคราวนี้ต้องเปลี่ยนแปลงผลงานไปเรื่อยๆไหมคะ
เปลี่ยนแปลงผม ผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยครับ พยายามทำตามแบบสเกตให้มากที่สุดนะ
อ๋อ
อือ
ครับ
คือเอาแบบชุดเดิม
หือ
pattern เดิมแต่เข้ารอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้หรือเปล่าอืม
ใช่ครับ
ค่ะโอ้แต่ว่านอกจากใช้เอ่อชุดนี้นะทั้งสองชุดนอกจากใช้ผ้าขาวม้าที่น้องแมนบอกว่าย้อมเองแล้วเห็นบอกว่ามีนวัตกรรมที่เราเอานำเข้ามาช่วยในเรื่องของการดีไซน์อันนี้ด้วยเป็นนวัตกรรมอะไรอะคะที่บอกว่าเป็นเอ่ออันนี้พี่ได้ข้อมูลมานะบอกว่าเป็นนวัตกรรมวิวัฒนาการใหม่ที่มาใช้ในงานแฟชั่นเชิงวิทยาศาสตร์มันคืออะไรคะพออธิบายได้ไหมน้อง
สุดยอดนะ อืม
อ๋อแฟชั่นเชิงวิทยาศาสตร์
แมน
คือผมเป็นคนชอบ ชอบแฟชั่นแนวนี้อยู่แล้วอะครับ
อือหือค่ะ
คือชอบ ชอบดูอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ
ผมก็เลย ก็มันก็จะเป็นรูปทรงทางเรขาคณิตนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วคือเป็นรูปทรงทางเลขาคณิต
อ๋อ
ใช่ครับ
ที่เอามาบวกเข้ากับเอ่อตัวคอลเลกชันนี้ที่น้องแมนคิดขึ้นมาอื
ใช่ครับ
อืม
ม
เรียกว่าหลายๆ คนก็มีหลาย ๆ แบบเสื้อผ้าแตกต่างกันไปทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้มีหมงมีหมวกและชุดเด็กทำไมต้องมีทรงมีซิปแบบนี้เออ
อืม คือว่าพอ ก็คือได้รับโจทย์มา คือโจทย์เป็น Streetwear คือผม
ค่ะ
อ๋อ
ก็นึกภาพขึ้นมา Streetwear Streetwear ของผมก็จะมี ก็จะเป็นกางเกง กางเกงยีนส์
ค่ะ
เวลาผมใส่ไปเที่ยวตามที่
อือหือ
ค่ะ
ต่างๆ ก็จะมีกางเกงยีนส์ แล้วก็เวลาที่ต้องการ จะป้องกันแสงแดด ผมก็ใส่เสื้อคลุมอะไรเงี้
ค่ะ อ๋
เออ
ยครับ ก็เลยมาเป็นชุดแบบเนี้ยครับ
อ อ๋อ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเองด้วยนะเออตัวเอง
แล้วเก๋นะ เออเออแล้ว
ใช่ครับ
ว่าอยากได้แบบนี้อะไรเงี้ย
ชอบตรงที่นางมีแบบ hood เบาๆอย่างนี้
อื
แล้วชุดเด็ก
ม
ชุดเด็กอะค่ะ ก็อยู่ใน streetwear เหมือนกัน ทำไมต้องออกแบบมาเป็นซิปอย่างนี้อะต้องอยากถามนิดนึงเขาคิดอะไรอยู่ อะไรอย่างนี้ชอบ
คือว่าตอนแรกชุดนี้มันดูเรียบเกินไปอะครับ
ค่ะ
จริง ๆ มันก็จะเป็นสายขึ้นมาแบบเนี้ยใช่เปล่าครับแล้วทีนี้ผมก็คิดว่า
อือหือ
เออ ลองทำเป็นซิปดีกว่าเอาไว้สำหรับโชว์อะครับ
ค่ะให้มี
อ๋อ
แล้วก็
detail หน่อยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อจริงๆคือคือมันรูดกันได้
อืม
รูดขึ้นได้ครับ
สามารถเปลี่ยนเป็นสองสไตล์ดูนะคะ อันนี้นี่นี่ดูนางแบบเราโชว์สุดฤทธิ์เอาสิ
เออเออ
นี่นะ พอเรารูดลงมาเปิด
มันก็จะเห็นเป็นสีผ้าขาวม้า
เห็นผ้าขาวม้าจ้า
ใช
อ่ะนางนางแบบปัดผมเบาๆนะคะ
่
นี่นี่เห็นนะคะ
ค่ะ
เห็นเป็นผ้าขาวม้า
เออ
อ่ะต้องถามนางแบบหนึ่งใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรแสดงว่าใส่มันสบายมากไง
บายใช่ใช่ใช่
เหมือนแบบใส่แล้วเฮ้ยเหมือนไม่ได้ใส่เสื้อผ้า แสดงว่าสบายจริงๆเออค่ะก็ถือว่าเป็นชุดที่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันได้
ค่ะ อ๋อจริงจริง
ไปเดินถนน
ใช่ครับ
streetwear ได้
ได้ครับ
ปกติเลย
อืม
อ๋อนะอ่ะถามนางแบบคนโตดีกว่าเออ
อ่ะละ เออใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างใส่แล้วรู้สึกยังไง
เออเออใส่แล้วรู้สึกยังไงเป็นยังไงคะชอบดีไซน์อันนี้หรือเปล่า
ก็ชอบดีอะค่ะรู้สึกเข้ากับวัย
อือหือ ค่ะ
อ๋อ
เพราะปกติผ้าพวกนี้ผ้าขาวม้าอะไรมันก็จะดูย้อนยุคไปใช่ป่ะคะเด็กสมัยนี้มันก็ไม่ค่อยจะ
อืม ค่ะ
สนใจกันนะคะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาผ้าขาวม้ามาทำอะไรเนาะ
ถูกถูก
คือถ้าเป็นผู้ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะโอเค อาจจะมีแบบว่าเอ่อทางตามบ้านนอกตามต่างจังหวัดก็ยังมีอยู่ยังใช้อยู่ที่แบบเอามาคาดเอว
อ่า
เวลาทำงานเหงื่อออกก็เอามาซับอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผู้หญิงเนี่ย
อ่า อืม
มันมันดูแบบเหมือน
ยากยากนะ
เออเออถ้ามันจะคิดว่ามันจะเข้ากันไหมเอ๊ะไม่รู้จะใช้ทำอะไร แต่เอามาออกแบบอย่างนี้ได้เออ
หนูว่านะ เริ่มมองเห็นแล้วนะว่าเอ้ยเอาผ้าขาวม้ามาย้อมสีนิดนึงอย่างที่น้องเขาทำมาป้าดเขาเนี่ยแฟชั่นเลยผ้าพันคอที่เราพันกันอยู่ตอนนี้มันมาจากผ้าขาวม้าก็ได้นะเออเล
เออ ค่ะ อือหือ เออใชิ
ศอะคราวนี้ถามก่อนว่าพอเข้ารอบลึกไปเรื่อยๆนะคะเริ่มรู้สึกยังไงบ้างละคู่แข่งน่ากลัวมะ
่ค่ะ
ตอน
กับการอันนี้ประกวดครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ผมประกวดงานอื่นมาก่อนแล้วครับแต่งานนี้เป็นงาน
อืม
เป็นงานแรกที่ชนะเลิศนะครับ
อ๋
อืมค่ะ
ก็ตอนแรกที่เข้ารอบดีใจก่อน
อ
ดีใจ ดีใจมาก
ค่ะ
แล้วพอหลังจากดีใจก็จะเริ่มคิดหนักแล้วว่าเราจะ
<laughs>
เราจะทำยังไงต่อไปให้ชุดเรา
ค่ะ
ค่ะ
ออกมาดีอะครับ
อือหือ
อ๋อ พอได้รางวัลดีกว่าและได้รับรางวัลแบบว่าอันนี้เป็นแบบว่าเล่าเกียรติยศมากๆเลยนะคะจากพระพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชาดานะพระวรชายาโทษทีค่ะในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารตรงนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ตื่นเต้นมากครับ ตอนที่ได้ ได้รู้ว่าประกาศผลว่าเป็นเราชนะเลิศ ตอนแรกคือผมไม่คิดว่าจะได้ จะได้ชนะเลิศด้วยอะครับ
ค่ะโอ้แล้ว
ก็เลย
อืม
ตอนแรกคิดยังไงอะคิด
ตื่นเต้น
อืม
คิดคิดว่าจะได้สักที่เท่าไหร่เรามีแบบว่าเป้าหมายมีความคาดหวังอะไรอย่างงี้ไหมเออ
เออเห็นคู่แข่งแล้วเออรู้สึกยังไงใช่ใช่อยากรู้
ตอนแรกที่เห็นคู่แข่งเลยคิดว่าเอา เอาไปเหอะ <chuckles> คือคือชุด
เอาไปเหอะอย่างนี้เลยเหรอ
ให้เขาเลย
คือชุด
ทำไม
อ่ะ
คือชุดหลายคือชุดหลาย
อะน้องแมน
ๆ ชุดน่ะ เขาค่อนข้างที่จะ ครบ ครบถ้วน แล้วก็ค่อนข้างแบบว่าดู ดูทันสมัยอะครับ
อืม จากที่เราเห็น
ใช่ครับ
ความรู้สึกของเราใช่ไหม
เพราะว่าตอนแรกผมโดน ผมโดน เอ่อ พี่ ๆ ทีมงานเขาบอกว่า เขา เขาบอกว่างานผมโดนติ
โดนติหรือเปล่าใช่ปะเออเออเออว่ายังไงบ้าง
ขึ้นมาอะครับ เขาบอกว่า เออ ผมเอามาย้อมสีกลบ กลบลายผ้าขาวม้าไปหมดนะครับ
อ๋
เขาก็เลยติตรง
อ๋อ
อ
นี้มา ผมก็เลยรู้สึก เฮ้ยเราไม่ได้แน่เลย <chuckles>
ไม่ได้แน่และ <laughs> แต่ปรากฏว่าพอประกาศรางวัลมาเป็นชื่อเราได้
ครับ ก็ ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้น คือช่วงนั้นเป็นช่วงก่อนวันแม่ด้วยครับ ก็เหมือนกับว่าได้ให้ของขวัญวันแม่ไปในตัวครับ
โอ้น่ารักจังอะคราวนี้
อ๋อ
คณะกรรมการได้บอกไหมคะว่าสิ่งที่เราชนะเลิศมาเนี่ยเป็นเพราะอะไรคะ
คือว่าของผมเนี่ยตอบโจทย์ความเป็น Streetwear คือสามารถสวมใส่ได้จริงในชีวิตประจำวัน แล้วก็
อืม
การนำผ้าขาวม้ามาทำให้เกิดมูล มูลค่ามากขึ้นน่ะครับ โดยการนำมาย้อมแล้วก็ไล่สีกันน่ะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วในอนาคตเอ่อจะมีเอ่อเขาเรียกว่าจะมีเอ่อความคิดหรือว่าดีไซน์อะไรที่เกี่ยวกับผ้าขาวม้าอีกไหมคะในอนาคต
อืม อืมอืมใช่
ก็ ผมรู้สึกชอบความเป็นผ้าไทยนะครับผม
อือหือ
น่าจะมีครับ
น่าจะมีออกมาไปเรื่อยๆ
อ๋อเลิศเลิศ
ใช่ครับ
อ่าก็ติดตามติดตาม
หมายความว่ายังคงการเป็นดีไซเนอร์อยู่แน่นอนเลย แล้วออกมา
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นในแนวของผ้าขาวม้าอีก
ใช่ครับ
อ่ะคราวนี้อยากให้ฝากอะไรสำหรับวัยรุ่นไทยที่แบบได้ลืมไปแล้วในเรื่องของผ้าขาวม้าของเราคะ
ค่ะ
จริง ๆ แล้วผ้าไทยของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อ เหมาะกับคนไทย เหมาะกับสภาพอากาศ ภู ภูมิอากาศของประเทศไทยเรานะครับ
ค่ะ
ผมว่าถ้าเรานำ ถ้าเรานำมาประยุกต์ใช้ดี ๆ เนี่ย มันก็สามารถที่จะนำมาต่อยอดได้อะครับ
ค่ะอือหือ
อืมนะน่า
สามารถ
อ่ะ
รักนะ
นำมาใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ
ค่ะนะคะนี่ก็คือ
เห็นไหม
Young Designer นะคะ อันนี้อาจจะเป็นแค่ Young Designer ระดับประเทศ แต่ในอนาคตไม่แน่เหมือนกัน เราอาจจะได้เห็นดีไซเนอร์ระดับโลก อาจจะเป็นชื่อน้องแมนคนนี้นะคะนี่ค่ะ
ค่ะ เรียกว่าวันนี้ก็ได้เห็นผลงานครบถ้วนเลยจริงๆนะคะกับการนำผ้าขาวม้าของไทยของเรานะคะมาประยุกต์ใช้ค่ะแล้วก็งานงานนี้นะคะก็ทำให้เกิดนะคะดีไซเนอร์หรือว่า
ค่ะ
Young Designer คนใหม่ล่าสุดของเราและน้องแมนท่านเองนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแมนแล้วก็สองนางแบบมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มากเลยคะ
ขอบคุณมากครั่บ
ค่ะ
อือฮึ
เอาละค่ะวันนี้ได้อัปเดตเรียกว่าเรื่องผ้าขาวม้ากันไปแล้วเป็นแฟชั่นที่เรียกว่าที่อยู่สมัยคุณปู่คุณย่าของเรามาจนปัจจุบันนะคะก็ยังล้ำสมัยได้อยู่นะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะใกล้ถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ของเราแล้วเรื่องของแป้งรองพื้นหรือว่าแป้งผสมรองพื้นเนี่ยต้องมีติดไว้ห้ามพลาดเลยทีเดียวแล้วเราจะมาเค้าดาวกันค่ะว่าห้าอันดับแป้งผสมรองพื้นนะคะที่ดีที่สุดเลิศที่สุดแซ่บที่สุดคืออะไรช่วงหน้ากับ
อืม
Beauty Expert พัทค่ะ
Beauty Expert Plus.